สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่องดับแค้นไร้ปรานีนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโซจีซอบที่มารับบทนำกีจุน บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่ออกจากวงการใต้ดินแต่ สิบเอ็ด ปีต่อมาน้องชายเขาตายพระเอกจึงต้องกลับเข้าวงการอีกครั้งเพื่อสืบการตายของน้อง เป็นเรื่องราวของนำกีจุนพระเอกของเรื่องที่เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนเคยเป็นนักเลงอยู่กับหัวหน้าแก๊งกูบงซาน แต่เพราะเหตุบางอย่างทำให้เขาต้องออกจากวงการไป แต่เขาก็ได้ขอให้หัวหน้าแก๊งกูบงซานกับหัวหน้าแก๊งอีจูอุนที่เป็นแก๊งที่น้องชายเขานำกีซอกอยู่ว่าให้รักษาสัญญาเขาข้อหนึ่งคือทำให้น้องชายเขาปลอดภัยและเขาจะยอมออกจากวงการไป แต่แล้ววันหนึ่งนำกีซอกกลับถูกพวกนักเลงวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งฆ่าตายทำให้พระเอกต้องการจะรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าน้องชายของเขา พระเอกไปที่คุกเพื่อขอพบวัยรุ่นที่ฆ่าน้องชายแต่กลับไม่สามารถทำให้เขายอมบอกได้ว่ารับคำสั่งใครมาแถมพระเอกยังโดนพวกเพื่อนของวัยรุ่นคนนั้นมาหาเรื่อง แต่เขาก็จัดการพวกนั้นได้อย่างง่ายดายทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีฝีมือเท่านี้ไม่น่าจะฆ่าน้องชายเขาได้ เป็นแนวแอคชั่นดราม่าระทึกขวัญที่ดูสนุกมากฉากต่อสู้คือมันมากลุ้นสุดๆ สามารถรับชมได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยภาคไทยจบแล้วค่ะ